ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆคงรู้แล้วนะครับว่าน้องวินอยู่ที่ไหน น้องวินอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองครับ น้องวินนะครับจะพาเพื่อนๆไปเดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามดูน้องวินนะครับ ตอนนี้นะครับน้องวินจะขึ้นไปหาที่นั่งบนเครื่องนะครับ ตอนนี้กำลังต่อแถวอยู่นี่ได้ตั๋วมาเรียบร้อยนี่ มีแคปเฟนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้นะครับน้องวินก็มาอยู่ข้างบนเครื่องบินโดยที่เตรียมออกไปที่จุดหมายปลายทางแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนไปถึงนะครับพาไปดูกันนะครับว่าน้องวินจะพาไปเที่ยวที่ไหนเป็นที่แรกครับ
เสร็จและผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในแถวที่ 12 ถึง 34 ถึงทางได้ที่ประตูทางออกหมายเลข 42 ประตูทางออกหมายเลข 42 กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen.
นี่นะคะน้องวินก็อยู่เหนือเมฆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเราอยู่เหนือก้อนเมฆแล้วนะครับ ก็คือมึนหัวนิดหน่อย เขาเรียกว่ามึนหัวนะเพราะว่ามันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหน
เว็บไซต์การบินของคนไทยยินดีต้อนรับท่านสู่เที่ยวบินที่ดี12
เราจะใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับ จากสนามบินดอนเมืองถึงเชียงใหม่ มีเครื่องบินกำลังลดระดับลง เพราะเราใกล้จะถึงท่า อากาศยานเชียงใหม่แล้ว ตอนนี้นะครับน้องวินก็ถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีรถตู้มารับพวกเราไปเที่ยวนะครับกัน ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่รถตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดหมายปลายทางแรกของเราเลยนะครับ คือที่ริมมานเพราะเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพอถึงเดี๋ยวน้องวิน ไปรีวิวต่อครับ ตอนนี้นะคะเราก็มาเติมพลังกันที่ร้านข้าวไก่นิมมานะครับนี่ ไปกัน
มันมีคั่วทะเลด้วยนะ เอาทะเลไหม นะ เอาทะเลหรือเอาไก่อย่างเดียว ฮะตอบแม่
น้องวินสั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลครับ ที่นี่นะคะให้น้ำเป็นขันๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารกันว่า <coughs> อาหารของที่นี่นะครับรสชาติเป็นยังไง สำหรับจานนี้เลยนะครับคือขนมปังหน้าหมูครับ อัน ความแตกต่างจากที่โนวินเคยกินคืออันนี้นะครับหน้าเขาจะชุบด้วยไข่นะครับทุกคนเห็นไหมก็จะแตกต่างกับบ้านเรานิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูจานต่อไปกันครับ อันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยคือทะเลอบไข่นะครับเราจะมาลองชิมกันนะครับ นี่เดี๋ยวลองชิมเริ่มจากปลาหมึกก่อน
ร้อนนะลูก
ต้องค่อยๆนะคะเพราะอันนี้เพิ่งแบบออกมาจากใหม่ๆแล้วก็กระทะร้อนด้วย
เป็นไงครับปลาหมึกสดไหม
สุด
ปลาหมึกสดใช่ไหมครับ
นุ่มๆครับ
หนึบๆแสดงว่าสดครับถ้ามันหนึบๆแสดงว่ามันสดรสชาติเป็นไงครับ
รสชาติ โอเคครับ
รสชาติดีไหมครับ
ดีครับเราจะมาลองชิมอันนี้กัน
ในจานเขามีอะไรมาให้บ้างครับอธิบายหน่อย มีปลาหมึกมีอะไร
มีหมูใช่ไหม
ไหนมีปลาหมึกมีหนังไก่มีไข่ มีอะไรอีกมีเส้น มีกุ้งนี่พอเห็นกุ้งด้วยใช่ไหมครับ
กุ้งเรา นี่ขอลองกินกุ้งก่อนนะครับ
อืมกุ้งตัวใหญ่มากเลย
มันดิ้ง ไม่รู้เพราะว่าอะไร นี่ลองมันกระทะ
ระวังร้อนนะครับลูก เอาหางออกเหรอ ก็กินเนื้อมาเลยก็ได้ลูกจับหางเลยเอามือเลยเดี๋ยวค่อยล้าง
ร้อน หอมรสชาติแล้ว รสชาติสดมาก
วัตถุดิบดีไหมครับ
ดี ข้างในยังไม่จบอ่ะ เนี่ย
อืมยังสดอยู่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวน้องวินขอกินก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากร้านคั่วไก่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปเดินดูหาของกินร้านอื่นถ้าร้านไหนอร่อยเราก็จะกินนะครับไปกัน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน Roastery About Us นะครับผม ส่วนใหญ่นะครับที่นี่จะเป็นพวกกาแฟนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ชื่ออะไรนะครับจำไม่ได้เลยฮะ
กาแฟครีมส้มเป็นอะไรเซ็กซี่นะพ่อลืมชื่อมาแล้ว
ใช่
รสชาติเป็นไงครับ
หวาน แต่ ส้มมันจะแบบเป็นแค่กลิ่น
เป็นแค่กลิ่นเป็นครีมครีม
ก็อร่อยอยู่แต่หวานนะครับหวาน
หวาน
กินหน่อย แต่ตอนเย็นๆนะครับน้องวินจะไปเที่ยวที่ไหนไปร้านอาหารอะไร ติดตามน้องวินได้นะครับ